แนวทางตัวเลขนะครับของวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับในวันบันทึกเทปก็คือคืนวันที่ 11 นะครับอ่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเลขนะครับ นะลูกเต๋ามันจะออกอะไร แต่ย้ำกันนิดนึงครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คุณจะถูกคุณจะมีโชค อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนนะ จะบอกกันก่อนนะครับ นะเบาได้เบานะทุกคน <laughs> โอเคนะครับ มาทำสนุกสนุก นะครับ อาจารย์จะมีลูกเต๋าอยู่ 3 ลูก นี่คือลูกเต๋าของคนปกตินะครับ เป็นลูกเต๋าดูดวงนะครับนะ เออเนี่ยนะครับ อันนี้ลูกเต๋าของคนตาบอดนะครับนะ ทำไมอาจารย์ถึงรู้ว่ามีล่างกับบนรู้ไหมนะครับ เพราะว่าลูกเต๋าเนี่ยนะครับ ลูกเอกมันจะมีธรรมจักรกับใบโพ อันนี้จะเป็นลูกบนนะครับ นี่จะเป็นลูกบนนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วลูกล่างนะครับ ลูกล่างคือลูกที่มีนะครับนี่ไงไอตัวหลุมยุบเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นมฤตยูนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นดาวเกตโอเคนะครับ นี่จะเป็นเลขล่างนะฮะ มานะครับ เรามาลุ้นกันว่า นะครับ เรามาลุ้นกันว่า มานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เรามาลุ้นกันว่านะครับงวดนี้มันจะออกอะไรนะฮะ แล้วแต่ครูบาอาจารย์ของลูกเต๋านะอธิษฐานกันดีๆนะทุกคนนะครับ คนที่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์เนี่ยนะครับ จะมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะได้ รับวิดีโอนี้ตั้งแต่คืนวันที่ 11 นะครับนะ โอเค ไปครับ ตั้งจิตอธิษฐานครับ โอเค ได้แล้วนะฮะ แล้วก็คนที่เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์เนี่ยได้เดือนละ 290คนที่เข้ากลุ่ม VIP กับอาจารย์เนี่ยนะครับ เดือนละ 219 บาทเนี่ยอาจารย์จะเอาเงินของคุณเนี่ยไปร่วมทำบุญนะฮะ ถวายโรงพยาบาลสงฆ์เนาะนะครับ นะ แต่ว่าคนที่สมัคร TikTok ติดตามข้อมูลกับอาจารย์ไว้แล้ว พวกติดตามสมัครรับข้อมูลเนี่ยเดือนละ 219 บาทนะฮะก็ร่วมทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์กับอาจารย์ด้วยการร่วมทำบุญแบบนี้จะทำให้คุณมีโชคลาภจะทำให้คุณร่ำรวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะมาร่วมบุญกับอาจารย์ ถ้าเกิดใครไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะฮะดู วันที่ 14 นะครับ กับวันที่ 29 นะครับเอากันแล้วกันเนาะนะนั่นวันออกอากาศนะครับ โอเค เราจะเริ่มจากลูกแรกเลยนะครับ ลูกแรกได้เลขอะไรเอ่ย ลูกแรกได้เลข 7 นะครับนะฮะได้เลข 7นะฮะบนได้ 7 นะครับ บนได้ 7 นะฮะ อันนี้เป็นแนวทางนะทุกคนนะฮะแนวทางนะ บนได้ 7 ครับ ไปแล้วครับ ลูกแรกนะฮะ เดี๋ยวให้ท่านดูก่อนอ่ะเนี่ยอันนี้เลข7เลข7คนตาดีไอ้เลข7คนตาบอดนะฮะ <laughs> โอเคมา ลูกที่2ลูกล่างได้ เอ้ย ลูกที่2ได้9ครับ แต่ลูกที่2นี่เป็นลูกล่างนะครับได้9เนี่ยเลข9คนตาบอดจะเป็นแบบนี้นะครับ ได้9นะครับโอเค ไปต่อลูกที่3ลูกที่3ก็ได้ใบโพนะครับแต่ใบโพเนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นเลข9เหมือนกันนะครับแต่เป็นเลข9ที่เป็น เลขสูงเพราะฉะนั้นอยู่บนนะครับบนได้9ได้7นะครับ นะบนได้9ได้7นะ คืนที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นคืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์นะแล้วต้องเอาเลข1อย่าลืมเลข1ใส่ได้ทั้งบนและล่างล่างจะเป็น9และ1นะครับนะ9และ1นะครับ <coughs> นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะหวังว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะทุกคนนะครับ ขอบคุณท่านที่ถูกจากครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญมากับอาจารย์อนุโมทนาสาธุนะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะได้แนวทางกันไปแล้วอย่าลืมทำบุญกุศลกันด้วยนะครับบุญที่จะทำให้คุณถูกหวยโอ้นะฮะ จะเป็นบุญในการบริจาคทานใส่บาตรทำบุญไหว้พระนะครับ นะอาจารย์จะไม่ตัดคลิปนี้เลยนะครับพูดผิดพูดพลาดพูดผิดพูดถูกนะฮะก็อยู่ในคลิปนี้แหละครับนะแล้วก็จะไม่ใส่ฉากหลังด้วย <laughs> นะครับให้คุณเห็นสดๆเลยว่าอาจารย์ทำจริงๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ร่วมเข้ากลุ่ม VIP คุณได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์ทุกเดือน219 บาทเท่านั้นนะฮะ ใครจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในกลุ่ม VIP อาจารย์จะให้เทคนิคดึงดูดโชคลาภเอาไว้ด้วยเร็วๆรีบเข้านะครับปีใหม่นี้จะอยู่ที่ เดือนนี้จะอยู่ที่219 บาทถ้าปีใหม่แล้วจะขึ้นเป็น299 บาทนะจ๊ะสวัสดีนะครับ